จะเคลมให้ได้เลยค่ะเขมรไร้ปัญญาคิดก๊อปอีกประติมากรรมไทยลอกแบบสะพานพระรามแปด ไม่เสียชื่อที่เป็นประเทศเคลมโบเดียจริงๆค่ะ ปากบอกว่าประเทศตนเองเจริญมาก มีสนามบินใหญ่โตก็รู้ แต่ยังหนีไม่พ้นการก๊อปปี้ประเทศไทย ทางที่บอกว่าตนเองนั้นเกลียดไทยมาก อยากแบนไทยทุกทาง เพราะอยู่ๆก็เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกนะคะ ชาวเน็ตเขมรได้โพสต์คลิปประติมากรรมเรือหางยาวทองคำในสนามบินเตโช นี่ถ้ามองดีๆนะคะ ก็จะคล้ายกับในสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ในส่วนของเขมรนะคะเดิมทีคงอยากทำให้อลังการแบบไทย แต่ว่ามันเลียนแบบกันยากจริงๆ เลยออกมาเป็นเรือหางยาวจำลองในเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพนมเปญ ถ้าลองเทียบภาพกันแล้วเนี่ยยังไงก็ก๊อปไทยได้ยากแน่นอนค่ะ แต่เขมรก็ยังมีความพยายามท่ามกลางคนเขมรด้วยกัน เข้ามาคอมเมนต์ชมว่าสวยมากเป็นหน้าเป็นตากับประเทศ อีกทั้งคนเขมรนะคะ ก็ยังทำคลิปเทียบกันด้วยว่าตอนเขาเคยมาที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คล้ายๆกับเขมรเลย นี่ยังไม่รวมว่าก่อนหน้านี้เขมรมโนว่าไทยไปเอาชื่อสุวรรณภูมิของภาษาเขมรมาตั้งเป็นชื่อสนามบินด้วยค่ะ โดยประติมากรรมดังกล่าวของเขมรนะคะ จงใจอยากจะทำให้เหมือนกวนเกษียณสมุทรหนึ่งในประติมากรรมอันทรงคุณค่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ โดยประติมากรรมกวนเกษียณสมุทรหรือเทวตำนานกวนเกษียณสมุทรคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อันก่อกำเนิดน้ำอมฤต โดยประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ ประกอบไปด้วยพระนารายณ์สี่กรทรงประทับอยู่เหนือเขามันทคีรี มีฝ่ายเทวดาเก้าองค์และฝ่ายอสูรเก้าตน ต่างยืนดึงพญานาคหรือพญาวาสุกรีที่เลื้อยพันเขามันทคีรี โดยมีเต่ายักษ์กุรมาวตาร ปางที่สามในนารายณ์สิบปางใช้กระดองรองรับภูเขาค่ะ กุศโลบายของประติมากรรมเกษียณสมุทรนะคะ ก็คือสื่อความหมายถึงการเป็นสถานที่อันเจริญรุ่งเรืองมั่นคงชั่วนิรันดร์ ดุจดื่มน้ำอมฤตของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สมดังความหมายของชื่อสุวรรณภูมิ ที่แปลว่าแผ่นดินทองนั่นเองค่ะ เขมรก็เลยเอาประเพณีของพนมเปญอย่างงานเรือยาวเทศกาลน้ำมาทำบ้าง แต่เหมือนทำแล้วยังสวยไม่สุด ไม่มีนักท่องเที่ยวมาแวะถ่ายรูปด้วยสักคน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแชร์คลิปถนนบนเกาะโนราของเขมรที่มีสะพานแขวนลักษณะคล้ายสะพานพระรามแปดประเทศไทย คนเขมรก็คอมเมนต์ชื่นชมว่าสวยงามมาก ยิ่งตอกย้ำว่าประเทศเราเจริญ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนเขมรจะภูมิใจไปได้อีกนานแค่ไหน กับอะไรที่ก๊อปไทยมาแล้วทำบอกว่าตนเองคิดไอเดียของตนเอง แต่เชื่อว่าถ้านักท่องเที่ยวได้มาเห็นก็จะต้องรู้แน่ว่าเขมรไม่ได้ใช้สติปัญญาคิดเองค่ะ และไม่เพียงแต่เรื่องประติมากรรมสถานที่วิถีชีวิตคนไทยที่เขมรชอบก๊อป เวลาประเทศไทยมีแจกอะไร เขมรก็อยากได้ไปด้วย ยิ่งตอนนี้ไทยมีแจกโครงการคนละครึ่ง คนเขมรถึงกลับมาคอมเมนต์ข่าวคนไทยด้วยว่าทำไมพวกเขาไม่ได้บ้าง อยากให้นายกเขมรแจกพวกเราบ้าง เป็นท้อใจเลยทีเดียวค่ะกับพฤติกรรมของเขมร